ฉันอ้วนแบบมีดีกรี ฉันอ้วนแบบมีดีกรี
สักคนสีอ้วนสี
อ้วนสักอ้วนสีอยู่ดีมีแหงถึงอ้วนฉันก็แข็งแรงถึงอ้วนฉันก็แข็งแรงแก้มแดงๆและหน้าตาสดใส อ้วนนอกถึงภายใน อ้วนนอกจนถึงภายในทั้งอ้วนทั้งใหญ่อ้วน number one สันผู้ใดมีเมียอ้วน
แต่ผู้ใดมีเมียอ้วน
ผิวขาวนวลนวลบางทางดำ
โอ้ยชอบกันนี่หว่าคุยชอบกันนี่หว่าเป็นเกย์นี่หว่า
ห้องบังลมกันหนาวกะได้ไผสิเบาใบบ่สนบางคนละเพิ่นฟังเมียตุยยันมันเห็นคุยแต่มันตุยทั้งคืนอ่อนลังมาบืนกับตุยจังข่อยมันกินคอย
ไม่เห็น ข้างหลังมันสว่าง อืมอืม
ตันนาพี่นานวลนวลนา
นี่นี่แน่นอนกว่านะ นี่แน่นอนกว่านะ
ตันนานวลนวลนาให้ป้าเมียมาสาเด้อให้ป้าเมียมามาเอาตุยเอาตุยเอาตุยมาเอาตุย
ไม่ เอามาทำไม
เพื่ออะไรเพื่อ
วันนี้เด็กพูดอะเอามาทำไม
เอาไปเพื่ออะไร สาวลาวเราแต่งตัว
เอากระเป๋ามาทำไม
เราแต่งตัวเข้ากับเพลงดีมากเราแต่งตัวเข้ากับเพลงมาก
เอามาเพื่อ ผมก็ยังไม่รู้ เอามาทำไมกระเป๋า เอ้ยเหนื่อยเลย
แต่ตาสวยอ่ะ
ใช่เมื่อกี้แบบว่าจัดแต่แบบว่าจัดแบบ
ริ้วตกไปนะที่เชิด
ก็ชีวิต
เอาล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 าพี่
ไม่ใช่ชีวิตจะตกแล้ว
เอาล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 าพี่ขอให้โชคดีเถิดนะแฟนจ๋าเสียงจาก
กาฬสินธุ์บ้านนา
นา
รูปนี้สวยนะ
เสียงจากนาฏศิลป์บ้านนาโชคดีเถิดนะค่อยฟังกันใหม่ถ้าหากสนใจละหนูขอขอบคุณ
สวยนะ รูปเชิดชัยสักร้อยรูปได้แล้วในนี้ สวยรูปกับตาอย่างเงี้ยสวย
ไก่ละหันไปกันแล้วไก่ละหันไปกันแล้ว แก่ละหันไปกับฟังดอกละมันละใจจากต้นไม้ แม่นกินหอมละกันแล้วพี่นา นวลนา
จักได้เนาะ
ลา
เอาไปคนถามไง
นวลนาฉันรอลา
ไปเด้อพวกฉันขอลา
เด้อฉันกา ไป
ไปเด้อ
เพื่ออะไร นี่กูยังงงกระเป๋าไปที่กูเอามาทำไม
ก็สวยนะลูกถือดอกไม้ใหญ่โอ้โหดวงจะตาย จังเธอรูปเธอในกองทีจังมากเลย รูปนี้ก็เหมือนผัวเมียกันนะรูปนี้ก็เหมือนผัวเมียกัน
สำหรับวันนี้นะคะก็ยังมีภารกิจในวันพรุ่งนี้เช้านะคะเจ็ดโมงครึ่งพระก็จะเดินซ้อนท้ายกันมาเออ
เจ็ดโมงครึ่งนะคะให้พระรอแม่ด้วย
โดนซ้อนท้าย
ขอบคุณลูกๆลูกนะคะเรามีภารกิจ
ขอบคุณลูกๆขอบคุณหมอเก่งนะคะแล้วก็พี่ตุ่มนะคะแล้วก็หลานสาว
ขอบคุณท่านรองจำเริญขอบคุณท่านรองตุ๊กตา
โอเคเลิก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 